กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระพุทธเจ้าเมื่อประทับอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ ทรงปรารภแก้ข้อข้องใจเรื่องเสียงเปรต ญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ในอดีตกาลนับย้อนหลังไป เก้าสิบสอง กัป แต่ภัทรกัปนี้ ได้มีนครหนึ่งชื่อว่ากาสี มีพระราชาทรงพระนามว่าชัยเสน มีพระราชเทวีพระนามว่าสิริมา และมีพระโพธิสัตว์นามว่าปุตสะ ได้บังเกิดในพระครรภ์ของพระนาง และต่อมาได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณโดยลำดับครับ พระเจ้าชัยเสนเกิดความคิดเห็นแก่ตัวขึ้นว่าบุตรของเราจะเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นของเรา พระธรรมเป็นของเรา และพระสงฆ์ก็เป็นของเรา เมื่อคิดดังนี้ครับ ก็ทรงอุปถากด้วยพระองค์เองทุกวัน ไม่ทรงยอมให้คนอื่นร่วมด้วยครับ พระพุทธเจ้ามีพี่น้องสามคน ผู้ต่างมารดากัน เป็นพระกนิษฐาภาดาของพระพุทธเจ้า พากันคิดว่าอันธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมอุบัติเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งมวล มิใช่เพื่อประโยชน์เฉพาะบุคคลผู้เดียว และพระบิดาของพวกเราก็ไม่ยอมให้โอกาสแก่ชนเหล่าอื่นเลย ทำอย่างไรหนอพวกเราจะพึงได้อุปถากพระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์บ้าง พี่น้องทั้งสามพระองค์นั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เอาเถิดพวกเราจะทำอุบายสักอย่างหนึ่งให้ได้ จึงไปสร้างสถานการณ์ชายแดนประหนึ่งว่าเกิดการปั่นป่วน พระราชาทรงสดับว่าชายแดนเกิดความปั่นป่วน จึงได้จัดส่งพระโอรสทั้งสามพระองค์ไปปราบ ครั้นพี่น้องทั้งสามไปปราบสงบแล้วจึงกลับมาครับ พระราชาทรงพอพระทัย โปรดประทานพรว่า พวกลูกๆปรารถนาสิ่งใดก็จงถือเอาสิ่งนั้นเถิด พี่น้องทั้งสามพระองค์กราบทูลว่า ข้าพระองค์ปรารถนาจะอุปถากพระพุทธเจ้า พระราชาตรัสว่าขอให้เว้นการอุปถากพระพุทธเจ้าเสีย พวกเธอจงเลือกเอาอย่างอื่นเถิด พระราชบุตรทั้งสามกราบทูลยืนยันว่าพวกข้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการอย่างอื่นพระเจ้าข้า พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นพวกเธอจงกำหนดเวลามาเถิด พวกพระราชบุตรทูลขออุปถากเจ็ดปี พระราชาก็ไม่ทรงอนุญาตจึงได้ต่อรองลงมา จนกระทั่งเหลือสามเดือนจึงทรงอนุญาต พระราชบุตรทั้งสามพระองค์พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ปรารถนาจะอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าตลอดสามเดือน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทรงรับการอยู่จำพรรษาตลอดสามเดือนนี้แก่ข้าพระองค์เถิด พระพุทธเจ้าทรงรับด้วยอาการดุษณียภาพก็คือความนิ่งครับ พระราชบุตรเหล่านั้นจึงส่งลิขิตไปถึงนายเสมียนในชนบทของตนว่า พวกเราจะอุปถากพระพุทธเจ้าตลอดสามเดือนนี้ ขอท่านจงจัดแจงสัมภาระต่างๆสำหรับการอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้า มีวิหารเป็นต้น นายเสมียนเหล่านั้นจัดแจงทุกอย่างแล้ว ได้มีลิขิตต่อไปว่าฝ่ายพระราชบุตรทั้งสามนั้นต่างนุ่งผ้ากาสายะพร้อมทั้งบุรุษหนึ่งพันคน ผู้ร่วมทำการขวนขวาย ได้พากันอุปถากพระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์โดยความเคารพ ฝ่ายบุตรคหบดีคนหนึ่งผู้เป็นห้องเครื่องของพระราชบุตรทั้งสามพร้อมด้วยภริยา เป็นผู้มีความศรัทธาเลื่อมใส เขาได้ถวายทานวัดแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานโดยเคารพ ฝ่ายเสมียนในชนบทพากันเข้าไปพร้อมชาวชนบทประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ได้ให้ทานโดยเคารพอย่างยิ่งครับ ในคนเหล่านั้นชาวชนบทบางพวกได้เกิดขัดใจเกินกันขึ้นนะครับ เขาเหล่านั้นจึงได้พากันทำอันตรายแก่ทาน พากันกินไทยธรรมด้วยตนเอง และเอาไฟเผาโรงครัว ฝ่ายราชบุตรทั้งสามครั้นอุปถากพระพุทธเจ้าครบสามเดือนแล้ว ก็ได้พาพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์กลับพระวิหาร บรรดาท่านเหล่านั้นนะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วนะครับ พระราชบุตรทั้งสามเสมียนในชนบทและผู้ร่วมงานกุศลทั้งหมด เมื่อถึงแก่กรรมแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์ตามลำดับ ส่วนพวกชนที่ขัดใจกันและทำลายไทยธรรม ก็พากันไปบังเกิดในนรก ชนทั้งสองพวกนั้นจากสวรรค์ถึงสวรรค์จากนรกถึงนรก ด้วยอาการอย่างนี้ผ่านไป เก้าสิบสองกัปครับ ครั้นลุถึงภัทรกัปนี้ในพระศาสนาแห่งพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ากัสสปะ คนผู้ขัดใจเหล่านั้นมาเกิดเป็นเปรต ในสมัยนั้นพวกมนุษย์พากันให้ทานแล้วอุทิศเพื่อเปรตทั้งหลาย ผู้เป็นญาติของตน ว่า ขอผลแห่งทานนี้จงสำเร็จแก่พวกเปรตของเราเถิด บรรดาพวกเปรตญาติเหล่านั้น ต่างก็ได้เสวยสมบัติ ส่วนพวกบรรดาเปรตที่ญาติไม่ได้ทำบุญอุทิศให้ คือพวก เปรต ที่ขัดใจกันและพากันเผาโรงครัวนั้น ต่างก็พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะครับ แล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์จะพึงได้เสวยสมบัติอย่างพวกเขาบ้างไหมหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนเปรตทั้งหลาย ในบัดนี้พวกเธอยังไม่ได้แต่ในอนาคตจะมีพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคดม ในกาลนั้นแหละจะมีพระราชานามว่าพิมพิสาร ในเก้าสิบสองกัปจากภัทรกัปนี้ พระองค์ได้เป็นญาติของเธอพระองค์ได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าแล้วจะอุทิศแก่พวกเธอ พวกเปรตได้ฟังดังนั้นครับก็เกิดความดีใจตื่นเต้น เหมือนกับว่าตนจะได้รับผลแห่งทานในวันรุ่งขึ้นก็ไม่ปานครับ ครั้นพุทธันดรหนึ่งผ่านไปพระพุทธเจ้าแห่งเราทั้งหลายอุบัติขึ้นแล้ว พระราชบุตรทั้งสามพร้อมทั้งบริวารเหล่านั้นหนึ่งพันคน จุติจากสวรรค์แล้วได้มาเกิดในสกุลพราหมณ์ในกรุงราชคฤห์ แล้วต่างพากันออกบวชเป็นฤาษี และได้เป็นชลิตสามพี่น้องตั้งสำนักอยู่ที่คยาศรีสะประเทศ นายเสมียนในชนบทได้มาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ส่วนบุตรคหบดีผู้เป็นขุนคลัง ได้มาเกิดเป็นเศรษฐีชื่อวิสาขะ และภริยาของบุตรคหบดีได้มาเกิดเป็นธิดาของเศรษฐีนามว่า ธรรมทินนา ส่วนคนนอกนั้นก็ได้มาเกิดเป็นบริวารของพระราชานั่นเองครับ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้วล่วงไปเจ็ดสัปดาห์ก็ได้เสด็จมายังกรุงพาราณสีทรงโปรด พระปัญจวัคคีย์ โปรดชลิตสามพี่น้อง พร้อมทั้งบริวารหนึ่งพันคน แล้วเสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ โปรดพระเจ้าพิมพิสารจนได้บรรลุโสดาบันปฏิผลแล้ว พระเจ้าพิมพิสารทรงนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์เพื่อรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น รุ่งเช้าพระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปรับมหาทานในพระราชนิเวศ ส่วนพวกเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารก็ได้มารอรับส่วนบุญด้วยหวังว่าพระราชาจะทรงอุทิศผลบุญให้ครับ ฝ่ายพระราชาเมื่อถวายทานแล้ว ก็ทรงดำริว่าจะหาสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้า ว่าจะทรงประทับที่ไหนหนอ จึงทำให้ทรงลืมอุทิศส่วนบุญไปให้พวกเปรตญาติเสียสนิท พวกเปรตญาติที่รออยู่ เมื่อไม่ได้รับผลบุญจึงเสียใจ ในเวลากลางคืนนั้นจึงได้พากันร้องโหยหวน อันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งครับ ในที่ใกล้พระราชนิเวศที่บรรทมพระราชาก็ทรงตกใจ รุ่งเช้าจึงทรงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วกราบทูลเรื่องเสียงนั้นให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเสียงร้องนั้นมิได้เป็นนิมิตร้ายแต่ประการใด แต่เป็นเสียงเปรตญาติของพระองค์มารอส่วนบุญ ที่เมื่อวันก่อนพระองค์ถวายทานแล้ว มิได้อุทิศแก่พวกเขา พวกเขาจึงพากันผิดหวังและมาส่งเสียงร้องดังกล่าว พระราชาตรัสถามว่าเมื่อหม่อมฉันถวายแม้ในบัดนี้ เปรตเหล่านั้นจะได้รับหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าดำรัสว่า ได้มหาบพิตร พระราชาจึงทรงนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์เพื่อรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าทรงรับด้วยดุษณียภาพ พระเจ้าพิมพิสารเสด็จกลับพระราชนิเวศทรงสั่งให้จัดแจงมหาทานเตรียมไว้ ในวันรุ่งขึ้นพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงพระราชนิเวศทรงประทับบนที่อาสนะที่บรรจงจัดไว้ ฝ่ายเปรตเหล่านั้นก็พากันมารอด้วยหวังว่าวันนี้พระราชาถวายทานแล้วจะทรงอุทิศผลบุญให้พวกเขาบ้างเป็นแน่ จึงพากันไปยืนอยู่ในที่ต่างๆครับ พระพุทธเจ้าได้ทรงกระทำให้พระราชาได้ทรงเห็นเปรตเหล่านั้น พระราชาเมื่อทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก ก็คือกรวดน้ำจึงทรงอุทิศว่า ขอผลบุญแห่งทานนี้จงสำเร็จแก่พวกญาติด้วยเถิด ในทันใดนั้นเอง สะโบกขรณีอันดานดาษด้วยดอกอุบลได้บังเกิดแก่พวกเปรต เปรตเหล่านั้นได้พากันอาบและดื่มในสระนั้น ได้ระงับความกระวนกระวาย ความลำบากและความกระหาย ได้เป็นผู้มีสีดังทองคำ พระราชาได้ถวายข้าวยาคูของเคี้ยวและของบริโภค และอุทิศให้ ในขณะนั้นเองข้าวยาคูของเคี้ยวและอาหารอันเป็นทิพย์ ก็ได้บังเกิดแก่เปรตเหล่านั้น เปรตเหล่านั้นพากันบริโภคอาหารทิพย์เหล่านั้นแล้วต่างก็มีร่างกายผ่องใสกระปี้กระเป๋าครับ ลำดับนั้นพระราชาได้ถวายผ้าที่นอนที่นั่ง แล้วทรงอุทิศให้ ในขณะนั้นเองเครื่องประดับชนิดต่างๆเช่นผ้าปราสาทเครื่องลาดที่นอนเป็นต้น อันเป็นทิพย์ก็ได้บังเกิดแก่เปรตเหล่านั้น และสมบัติของเปรตเหล่านั้นก็ได้ปรากฏต่อพระพักตร์พระราชา โดยการอธิษฐานของพระพุทธเจ้า พระราชาทรงทอดพระเนตรแล้วทรงพอพระทัยยิ่งนักครับ เมื่อพระพุทธเจ้าเสวยพระกยาหารแล้วทรงแสดงอนุโมทนา โดยทรงนำเอา ติโลกุทะเปตวัตถุมาทรงแสดงแก่พระราชาดังนี้ เปรตทั้งหลายพากันสู่เรือนของตนแล้วยืนอยู่ภายนอกฝาเรือน ที่ตรอกกำแพงทางสามแพร่ง และยืนอยู่ที่ใกล้บานประตู เมื่อข้าวน้ำของกินของบริโภคเพียงพอ เขาเข้าไปตั้งไว้แล้วแต่ญาติของเปรตเหล่านั้นระลึกไม่ได้ เพราะกรรมของสัตว์เป็นปัจจัย เหล่าอนุชนผู้อนุเคราะห์ย่อมให้น้ำและโภชนะอันสะอาด ประณีตสมควรแก่ญาติทั้งหลายตามกาล ดุจทานที่มหาบพิตรถวายฉะนั้น ด้วยเจตนาอุทิศว่าขอทานนี้แลจงสำเร็จผลแก่ญาติทั้งหลายของเรา ขอญาติทั้งหลายของเราจงเป็นสุขเถิด ส่วนเปรตผู้เป็นญาติเหล่านั้นพากันมาชุมนุมในที่นั้น เมื่อข้าวและน้ำมีอยู่เพียงพอ ย่อมอนุโมทนาโดยเคารพว่า เราได้สมบัติก็เหตุแห่งญาติเราใด ขอญาติของเราเหล่านั้นจงมีอายุยืนนาน การบูชาเป็นพวกญาติได้ทำแล้วแก่พวกเราทั้งหลาย และญาติทั้งหลายผู้ให้ก็ ไม่ไร้ผล เพราะในภูมิเปรตนั้น การกสิกรรมการโคลักขกรรมไม่มี การค้าขายก็ไม่มีการซื้อขาย ด้วยเงินตราก็ไม่มี สัตว์ทั้งหลายผู้ไปบังเกิดในภูมิเปรตนั้นย่อมมีชีวิตอยู่ด้วยผลแห่งทาน ที่ญาติทั้งหลายในโลกมนุษย์นี้อุทิศไปให้ครับ น้ำฝนที่ตกลงในที่ดอนย่อมไหลลงไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานอันญาติหรือมิตรให้แล้วจากมนุษย์โลกนี้ย่อมสำเร็จผลแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ห้วงน้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมยังสาครให้เต็มเปี่ยมฉันใด ทานอันญาติหรือมิตรที่ให้แล้วจากมนุษย์โลกนี้ ย่อมสำเร็จผลแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน กุลบุตรเมื่อหวนระลึกถึงอุปการคุณที่ท่านทำแล้วในกาลก่อนว่า คนโน้นได้ให้สิ่งของแก่เราแล้วคนนั้นได้ทำอุปการคุณแก่เราแล้ว ญาติมิตรและสหายได้ให้สิ่งของแก่เรา และได้ช่วยทำกิจกรรมของเราดังนี้ พึงให้ผลบุญแก่เปรตทั้งหลาย ด้วยว่าการร้องไห้ก็ตาม ความเศร้าโศกก็ตาม การพิไรร่ำไรก็ตาม ไม่ควรทำลาย เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่เปรตทั้งหลาย แม้ว่าจะร้องไปอย่างไร ญาติทั้งหลายก็คงเป็นอยู่อย่างนั้น อันทานนี้แลที่ให้แล้ว และตั้งไว้ดีแล้วในสงฆ์ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่เปรตนั้นโดยทันสิ้นกาลนาน ญาติธรรมคือเปรตญาติมหาบพิตรก็ได้แสดงให้ปรากฏแล้ว การบูชาอันยิ่งเพื่อเปรตทั้งหลายมหาบพิตรก็ได้กระทำแล้ว และพลังกายมหาบพิตรก็ได้เพิ่มให้แก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว บุญมีประมาณไม่น้อยมหาบพิตรก็ได้ทรงกระทำแล้วแล ในเวลาจบพระธรรมเทศนา ธรรมพิสมัยได้แก่สัตว์ แปดหมื่นสี่พัน ผู้มีใจสลดด้วยการพรรณนาโทษของการเกิดในเปรตวิสัย แม้ในวันที่สองพระองค์ก็ทรงแสดง ติโลกุตทเทศนานี้แหละแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมพิสมัยเช่นนั้นแหละได้มีด้วยอาการอย่างนี้ถึงเจ็ดวัน ครับหากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กดสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ